สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip ทุกท่าน วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ แม่นายเล่าวินาทีแรกพบหน้าพี่หมื่นวิน นี่มันพรหมลิขิตชัดๆสำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานีแคมเปญที่ตอนนี้หัวใจกำลังเป็นสีชมพูเลยทีเดียว หลังจากเปิดใจยอมรับกำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มวิลชวิณ เจียรวนนท์บรรดาแฟนคลับต่างก็เชียร์คู่นี้กันแบบสุดๆ ล่าสุดสาวเบลได้ออกมาเผยกลางรายการ วินาทีแรกพบดังพรหมลิขิต เบลล่าเจอวิวชันธุรกิจ ตอนแรกหมอดูก็ทักจะเจอความรักปีนี้ขำๆ ไม่น่าจะมีหวัง แต่ทริปนั้นได้นั่งข้างกัน คุยกันเพราะเครื่อง delay แล้วเราก็พลางตัว เพราะเขินไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัว ประโยคแรกที่หนุ่มวิวคุยกับเบล เครื่อง delay หรือเปล่า เราก็ตอบรู้จักไทยมานี่ ก็ไม่ได้ late มากนะ เขาก็ตกใจ อ้าวคนไทยเหรอ ผมก็คนไทยเหมือนกัน เขาเป็นคนคุยเก่ง ถามว่ามาเกาหลีมีที่ไหนให้เที่ยว เราเป็นผู้หญิงก็คาเฟ่ช้อปปิ้ง เขาก็ถามอาชีพว่าเราทำอาชีพอะไร เขาก็ไม่รู้จักเราจริงๆ เราก็ไม่อยากบอก คือไม่รู้ดีแล้ว พอเครื่อง land เราก็ต้องเดินไปที่สายพานพร้อมกัน ตอนนั้นเราก็ไปคนเดียว เราก็พูดคุยกับวิว วิวเธอสังเกตอะไรไหม แล้วเราก็ชี้ไปที่ป้ายโฆษณาเรา แล้วเขาก็อุ๊ย ซึ่งดาราคนสุดท้ายที่เขารู้จักก็คือ นาตาลีเจียรวนนท์เพราะเป็นญาติกันนั่นเองค่ะ